สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับผู้ติดตาม ช่องลูกข้าวเหนียวสายอีสานครับผมวันนี้นะครับผมเองบาวลูกข้าวเหนียวครับกับบาววาที่ครับวันนี้กา พากันมาเบิ้งนะครับฟาร์มวัวนะครับที่ใหญ่มากนะครับ วัวบราห์มันนะครับบราห์มันแดงนะครับมากกว่าสองร้อยตัวครับพี่น้องครับมาเรียกเบิ้งอย่างจุใจเลยครับตอนนี้อยู่ที่นะครับ จังหวัดสระบุรีครับผมนะเป็นซื้อฟาร์มเพิ่นนะครับเด้อ ฟาร์มโชคดีครับผมฟาร์มโชคดีเดี๋ยวมากันว่างัวเพิ่นจะเป็นแบบใดเดี๋ยวมาเบิ้งนำกันครับนี่คือบรรยากาศครับผมเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ อำเภอเสาไห้นะครับ จังหวัดสระบุรี นะครับงัวเพิ่นเนี่ย จักตัวกับบาวาที่ สองร้อยก็ตัวบ่
ร้อยห้าสิบตัว
ร้อยห้าสิบตัวครับพี่น้องครับ แดงทุกตัว <laughs> อู้ สุดร่วมงัวบราห์มันแล้วครับ ร้อยห้าสิบตัวแดงๆทั้งนั้นนะครับส่วนมากเป็นงัวสาวงัวทองนะครับส่วนมากเป็นงัวสาวนะครับนี่ครับ แดงๆจึงครึ่งนะครับเนี่ย <laughs> หมดแดงแต่แขวคือบาวาที่เพิ่นว่าครับ โอ้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับที่อยู่ผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับก็ มาเรียกมาชมได้ครับตัวนี้เพิ่นก็เปิดราคาทุกตัวแล้วครับ นี่ครับฟังเนี่ย แดงๆนี่ครับโอ้
เจ็ดตัว
<laughs> แดงเม็ดบักขามนะครับพี่น้องครับ บอกที่อ่ะพายางบนนี้ตัวใดมากตัวใดครับอ่ะสี่เบิ้งแน่เนี่ยบอกที่มันจะมาเรียกเบิ้งงัวครับวันนี้ มาไกลถึงจังหวัดสระบุรีครับ นี่ครับตัวนี้เอาเป็นรูปอยู่ครับเป็นมากนี่นะครับเป็นมาเห็นแล้ว
เชือกตัวครับ
นะครับเป็นรูปเอาอยู่นะครับเนี่ย แดงจึงคืงนะครับแดงจึงคืงโอ้ย
แดงเป็นบักขามเลย
สอนว่างามเพิ่นครับ เดี๋ยวที่อยู่นะครับก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับหรือว่าสามารถเลือกช่องอะไรครับ เปิดทุกตัวแล้วครับตัวนี้ร้อยก็ตัว
รอชมคลิปเต็มครับพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งทุกตัวเลย
อืม
นี่นี่นี่จะแม่สาวสิครับนี่ต้นนี้งาม
นะครับแม่สาวล่ำเงี้ยวๆเนี่ยครับ
มันก็เลี้ยงใส่หญ้าเลยครับมันหัวอาหารนี่ครับงัวแดงครับนี่หญ้าเลยครับ
นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงหญ้านะครับหัวอาหารบ่ได้เลี้ยงนะครับเด้อหัวอาหารบ่ได้ใส่นะครับนี่เป็นหญ้าขนนะครับก็ข้าวโพดเนาะที่เพิ่นใส่เป็นอาหารหลักนะครับที่ฟาร์มของเพิ่น
หัวอาหารแทบจะให้จะจะเป็นข้าวโพด
เดี๋ยวย่างเบิ่งไปเรื่อยๆครับผมนี่มาเบิ่งตัวที่เด็ดเพิ่น นะครับตัวนี้ เพิ่นครับอีกโซนนึงครับผมขอบคุณนะ
อ่าจะเป็นแม่ลูก
ขอบคุณแม่ลูก
โซนโซนแม่ลูกผู้แม่ลูกตัวแม่
อ่า อ่า
โซนนี้ ทางผมก็คือแม่ลูกครับ
อ่า
แล้วป้ายางไปเบิ้งเลยหมอเพิ่นกำลังแต่งมาแต่งกีบ
ครับ นี่ครับผมมักแม่สาวตัวนี้ครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> มักแม่สาวนี่ล่ำยาวดีครับเนี่ย ไปอยู่สารคามมาละอ่ามา
ตัวนี้โลนธรรมชาตินะ
เนี่ยหัวโหลนงามครับ
อ่า
โอ้แข้งขาก็ดีครับ
ตัวนี้โลน ตัวนี้โลนธรรมชาติครับไม่ได้เฮ็ดเขา
นี่โหลนธรรมชาติเดี๋ยวผมจะถามราคาให้ฟังนะครับเด้อ นะครับว่า ราคาสำใดครับเดี๋ยวเราชมคลิปเต็มครับคลิปมั่วนะครับร้อยห้าสิบกว่าตัวนะครับแล้วก็ตัวเปิดราคาทุกตัวนะครับเบิ่งจะจู้ใจนะครับพี่น้องครับ บังครับนอนนะครับโอ้ย งามหลายครับพี่น้องครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้ๆสอนครับพี่น้องครับเบิ่งฝุ่น งัวบนนี่นะครับปล่อยนะครับบ่ได้สนเข้านะครับบ่ได้ใส่คุ้มนะครับก็เป็นงัว ปล่อยร่วมกันนะครับปล่อยร่วมกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ใส่คุ้มอะไรครับแต่ว่าปกติเพิ่นก็กว้างส่งลูกค้าเพิ่นก็ใส่คุ้มให้ทุกโตเพิ่นว่า
อืม เชื่องดี
เชื่องดีครับ
นะครับ ฟังว่ามีเขาก็มีครับตัวนี้อีแม่ใหญ่เนี่ย นะครับ หนาสีทองนะครับเนี่ย พอใส่ก็มีลูกหน่อย นะครับ งามทุกตัวครับผม อ่า
อันนี้แม่ลูกตัวเมียไก่ย่านม
แม่ลูกตัวเมีย
รุ่นไก่ย่านม
ฟังนี่ก็
นี่ท้องมาแล้วเนี่ย
ฟังนี่ก็ทองมาแล้วเพิ่นว่า
ท้องมาแล้ว
อืม นะครับ
ท้องมาแล้ว
นี่ครับตัวนี้ ตัวนึงที่ผมเล่งไว้อยู่ครับเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นหัวสาวแล้วครับเนี่ย บางแข้งบางขาครับผม
นี่แล้วมา
อ่ามีสารคามมาละ แดงทุกตัวครับตัวนี้แนมหาหม้อขาวพอจักตัวครับ <laughs> หม้อลอยก็ตัวนะครับหม้อหัวโหลนลอยก็ตัวเนี่ย
ร้อยห้าสิบตัว
แดงแดงจึงครึ่งนะครับอ่ะโอ้ย เดี๋ยวรอเบิ้งนะครับรอเบิ้งรอติดตามนะครับที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานนะครับว่าราคาแต่ละตัวจะเป็นแบบใดนะครับอยู่จังหวัดสระบุรีครับผมตัวนี้ เข้ามาไกลนะครับก็เพิ่งเห็นนะครับฟาร์มนี้นะครับที่มีวัวบามันนะครับที่ หัวโลนและงามและก็หลายตัวนะครับแต่เพิ่นเปิดราคาทุกตัวผมนะครับวันนี้ ตัวนี้เป็น คลิป เป็นคลิปที่เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเป็นออเดอร์ก่อนนะครับออเดอร์ให้พี่น้องได้อยากได้นะครับหรืออยากมาชมนะครับ งัวทุกตัวนะครับก็แนะนำนะครับให้มาชมตัวจริงนะครับที่ฟาร์มนะครับมาจับมาบายเบิ้ง นะครับว่ามักบ่ตัวนี้เพิ่นก็ งัวทองนะครับตัวนี้
เดี๋ยวไปเบิ่ง
งัวทองผสมแล้ว ครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้อผลน้ำกันครับผม
แม่ลูก แม่ลูก
ครับพี่น้องครับ อยู่ล็อกนี่นะครับสญใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นสมัครเป็นงัวแม่ลูกนะครับนะสมัครเป็นงัวทองงัวผสมนะครับ โอ้ยสวนรวมงัวนะครับ มาครับพี่น้องครับ
ตัวยังไง
<laughs> ยังไงร้อยสี่สิบบวกแล้วครับตัวนี้ สมัครเนี่ยเป็นงัวแม่ลูกกับงัวทองนะครับเด้อ โอ้ยสะออนเพิ่นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอชมรอติดตามครับว่า ราคาแต่ละตัวจะเป็นแบบใดครับเสียเว้าให้ฟังนะครับ นี่ครับบาวาที่นะครับที่เด็กครับผมเอาซี่เบ้างนะ <laughs> บาวาที่เลี้ยงแล้ว
ผมมักตัวนี้ครับเนี่ย
แต่เท่าไหร่เนาะทีนี้เนาะเอา
แม่สาว
เจ้าสู่ราคาจากบาทเนี่ยบาวาที่
ฮะ
สู่ราคาเป็นจากบาทเนี่ย
เอ๊ะ สาวหน่อยตัวนี้
เอา
ใช้ใช้ใช้หมู่แม่เพิ่นนั่นมั้ง
คิดว่าแม่เพิ่นทุกผุนเอาคิดว่าแม่เพิ่นทุกผุนนะครับ นี่ครับหนังยุ่นๆนะครับโอ้ถ่ายเย็นก็สวย
นี่เร็ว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 นี่เร็ว
โอ้ย
พี่น้อง
ลูกพอได้น้อยเนาะ
พักแล้วพักแล้ว ทีเด็ดทีเด็ด
เร่งไว้ครับเร่งไว้ครับตอนนี้เจ้าของเพิ่นกับมาท่านมานะครับกับ ล่อนะครับล่อให้เจ้าของเพิ่นมานะครับ มาบอกราคาสู่ฟังนะครับตอนนี้
นี่นะ
มาเบิ้งไว้นะครับ มาเร่งไว้
ได้ไหมนะ
นะครับ แม่บามั่นนะครับโอ้ทรงยาวนะครับใหญ่ยาวนะครับแม่มี
เอาปีจะเป็นแม่ลูก
อืมนี่เขาเนี่ยนะครับ นี่ครับอีก โซนหนึ่งครับ โอ้ย นี่ตัวนี้กับที่เด็ดครับผม
เจ็ด
นี่กับที่เด็ดครับเบื้องดากครับ โอ้สอนว่างามครับ มีไว้จะสิบตัวอยู่คอคือจะนั่งฟอมันมือแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ว่าท่านหูราคานะครับเด้อ
นี่มานี่เร็วนี่เร็ว
มาชมนะครับ เบื้องต้นก่อน นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เด็ดเด็ดจริงๆ
ที่เดียวแล้วครับเนี่ย โอ้ยสอนนะครับ
เนี่ย ด้านข้างนะดู
พี่น้องครับเบิ้งครับ เบิ้งได้เลยครับ โอ้ย หายเจ้าไอ้ตัวจะมาตัวนี้บอกว่าที่นี่ไหมนอกๆนี่ไหมต้นนอกๆนี่ไหมหลังยาวๆนี่ไหม
ตัวนี้เหรอ
โอ้ครับตัวนี้งามครับตัวนี้
อันนี้เป็น
ตัวนี้ละ
เซตเซตงัวสาวประมาณปีกว่า
ตัวนี้หลังงามดีครับพี่น้องครับผมมักตัวนี้ครับนี่ตัวหนอกง่ายๆหลังนี่ครับ
เซตงัวสาวทั้งหมดเลย
หลังตรงๆนี่ครับโอ้ย
ตัวนี้
เดี๋ยวไปฝากพี่น้องให้เนาะสอนว่าเพิ่นครับพี่น้องครับเพิ่งเคยเห็นนี่นะครับตั้งแต่ท้ายคลิปช่องดูขอเหนียวมากครับ โอ้ยสอนครับ พี่น้องครับมึงก็คัก เอาส่วนเบอร์โทรที่อยู่นะครับ ผมสิลงไว้ใต้คลิปนะครับ ให้พี่น้อง โทรมานะครับ หรือว่ามาเบิ่งตัวจริงนะครับ ว่า พี่น้องมักตัวใดมาเรียกเอาเลยครับ พี่น้องครับ ฟาร์มเพิ่นนะครับงัวร้อยก็ตัวนะครับ เอา ครับบอกว่าที่เนาะกันมักกันให้เบิ่งตัวจริงนะครับเพิ่นเปิดราคาทุกตัวครับอยู่เนี่ย
สวยครับงัวสาวคนนี้นี่ก็สวย
เพิ่นเปิดราคาทุกตัวนะครับ พี่น้องครับ
บ้านเราคนนี้
บ่ต้องบ่ต้องห่วงว่ามาฟาร์มนี่สบ่ได้งัวกลับบ้านนะครับขอแค่ <laughs> ให้ฮู้ว่า มักตัวใดนะครับเสียวเลยครับมาอยู่นี่ครับผมจุใจแน่นอนครับ จุใจแน่นอน นี่ครับพี่น้องครับงัวร้อยกว่าตัวครับ มาฟาร์มนี่บ่ผิดหวัง ได้ทุกตัวนะครับเพิ่นขายทุกตัวเอาสำหรับคลิปนี้ครับกับบ่มีอะไรครับผมกับมาออเดอร์ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มนะครับ จะลงให้เบิ่งนะครับมื้ออื่นนะครับ แต่มื้อนี้เบิ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับ อยู่ฟาร์มงัวอยู่ จังหวัดสระบุรีนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีหลายผมขอกล่าวลาและสวัสดีครับ